เล็กซี่ย้ำอยู่เสมอว่าเราคือคนไทยอยากให้ดูหนังไทยอุดหนุนอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทย เพราะปัจจุบันนี้ภาพยนตร์ไทยหลาย ๆ เรื่องนะมีการอัปเกรดขึ้นไป มีการทุ่มทุนสร้าง มีการลงทุนเรื่องของ production ต่างๆ รวมไปถึงกว่าจะได้ภาพยนตร์แต่ละเรื่องเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเลย ตั้งแต่การเขียนบทตั้งแต่การวางตัวนักแสดง ตั้งแต่การวางตัวผู้กำกับรวมไปถึงโครงต่างๆ เรื่องราวต่างๆ ที่ต้องการที่จะนำเสนอไปสู่คนดู เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นการตีแผ่วงการพระเครื่อง ซึ่งวงการพระเครื่องเนี่ยหลายๆคนจะบอกว่าเป็นวงการเฉพาะกลุ่ม และถ้าถูกหยิบยก หรือเอาโครงเรื่องที่เกี่ยวกับพระเครื่องเนี่ยมาทำเป็นภาพยนตร์จะมีคนดูหรือเปล่า และคนดูเนี่ยจะเป็นคนกลุ่มไหนกันแน่ นอกจากคนที่กลุ่มเล่นพระเครื่องนะ แล้วก็เรื่องราวแบบนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างท้าทายทีมผู้จัด ท้าทายทีมผู้ผลิต ท้าทายผู้กำกับอย่างมากกับภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ The Stone พระแท้คนเก๊ เรื่องนี้เป็นการแฉวงการพระเครื่องของจริง และที่สำคัญไปมากกว่านั้น ไม่รู้เหมือนกันว่าพระเนี่ยจะเก๊หรือว่าเป็นคนเก๊กันแน่ เพราะเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมคะได้รับกระแสการตอบรับดีมากๆ หลังจากที่มีรอบการรับพรีเมียร์กันไปนะ ก็มีหลายๆคนพูดถึงบอกว่า หนังเรื่องนี้มี 10 ให้ 10 เต็ม มี100ให้100เต็ม มี1,000คะแนนให้1,000คะแนนเต็ม ไม่หักแม้แต่คะแนนเดียว มันเพราะอะไรกันแน่ เป็นเรื่องราวค่ะของพระแท้กับคนเก๊เนี่ยแหละ เป็นภาพยนตร์ที่ดึงดูดคนดูได้อย่างมาก ด้วยความเข้มข้นของวงการพระเครื่อง มีมูลค่ามหาศาลนะ ไม่ว่าจะเป็นพระหิน พระผง พระเหรียญ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ มูลค่าเนี่ยเหลือคณานับจริงๆหลังจากเรื่องนี้เนี่ยเข้าฉายไปในโรงภาพยนตร์เพียงแค่วันแรก ก็ขวาดรายได้ไปแบบถล่มทลายกันแล้วนะ หลังจากนั้นค่ะ เข้าวันที่ 2 วันที่ 3 เรียกว่าหนังไทยปากต่อปากจริงๆ The Stone คนพระแท้คนเก๊เนี่ยนะ ก็หลายๆคนพูดถึงว่าไปดูสิ มันสนุกมากนะ มันไม่ใช่แค่วงการพระเครื่องอย่างเดียว มันเป็นการชิงไหวชิงพริบกันด้วย เป็นเรื่องราวของเอกค่ะ รับบทโดยน้องเจ้านายนะ ลูกของอดีตตำรวจที่กำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่เดือดร้อนมากๆ เพราะต้องการจำนวนเงินก้อนหนึ่ง เพื่อไปรักษาพ่อที่ป่วยหนักอยู่ จึงตัดสินใจเอาพระเครื่องของคุณพ่อเนี่ยแหละ ไปประเมินราคากับเซียนพระชื่อดัง เซียนพระปัจจุบันนี้ก็ชื่อดังเยอะเนาะแต่ในภาพยนตร์ชื่อว่าเซ้งพาราไดซ์รับบทโดยคุณจ๋ายไทยทศมิตรเนี่ยแหละ หลังจากนั้นค่ะ เอกเนี่ยก็ถูกหลอกในราคาที่มันถูกแสนถูกถูกเกินจริง เขาได้รับนะความช่วยเหลือจากนางฟ้าวงการพระเครื่อง อย่างเซียนหมวย เซียนหมวยรับบทโดยน้องอาอายโฟอีฟนะที่เข้ามาขัดจังหวะได้พอดีเลยเซียนหมวยก็มีการเปิดเผยความจริงว่าพระของเอกเนี่ยคือพระสมเด็จเฮียรัตเป็นพระเครื่องในตำนานที่มีการเกี่ยวพันกับคดีดังๆซึ่งหายสาบสูญไปจากวงการพระเครื่องเนี่ยกว่า30 ปีแล้วและมูลค่ากับการประเมินเนี่ยอยู่ที่เป็นหลักร้อยล้านบาทเลยสำหรับพระเครื่องนี้นะฮะทั้งสองคนจึงร่วมมือกันค่ะแล้วก็นำพระเนี่ยไปประกวดแล้วก็หาช่องทางในการขายพระสมเด็จองค์นี้แต่การกระทำดังกล่าวค่ะก็ดึงดูดคนต่างๆนานาเข้ามามากมายหลังจากที่ได้ทราบข่าวว่าพระสมเด็จเฮียรัตเนี่ยกลับมาสู่วงการพระเครื่องอีกครั้งหนึ่งคนก็เข้าตามหามากมายพ่อสุนทรเจ้าพ่อวงการพระและวิกเตอร์รับบทโดยคุณฮิวโก้จุลจักรจักรพงศ์นะพ่อสุนทรรับบทโดยอาตู่นพพลค่ะหลังจากนั้นค่ะก็มีเรื่องราว การช่วงชิงการแย่งชิงพระเครื่องกัน การเขาเรียกว่าเป็นการตีแผ่วงการพระเครื่องการประเมินราคาที่มันสูงเกินจริงมันมีอยู่ในวงการพระเครื่องแบบนี้จริงๆรวมไปถึงในเรื่องนี้ยังได้เซียนพระในชีวิตจริงอีกหลากหลายท่านมาร่วมสร้างสีสันมาร่วมกันค่ะนำเสนอในแง่มุมที่คุณผู้ชมเนี่ยไม่เคยเห็นกับวงการพระเครื่องอย่างแน่นอนตลาดพระเครื่องเป็นตลาดมูลค่าที่ยิ่งใหญ่มหาศาลมากๆเม็ดเงินสะพัดปีหนึ่งเนี่ยต่ำๆเป็นพันล้านกันเลยทีเดียวนะใครที่มีพระเครื่องอยู่ก็เก็บรักษากันไว้ให้ดีๆเล็กซี่มองว่า พระเครื่องแต่ละองค์เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นมรดกตกทอดกันมาจากรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายก็มาเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานก็ว่ากันไป มูลค่าเนี่ยก็แล้วแต่จะประเมินนะเขาก็มีราคากลางของตลาดพระเครื่องด้วยแล้วก็เซียนพระต่างๆเนี่ยก็จะมีการบอกว่าให้ราคาเท่านี้ demand supply ความต้องการกำลังซื้อกำลังขายนะอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆแต่จะบอกคุณผู้ชมแบบนี้เขาบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยดูประมาณช่วง 40 นาทีแรกเท่านั้นเนี่ยโอ้โห มันสนุกและเข้มข้นมากๆเรื่อง The Stone คน พระแท้คนเก๊เนี่ยนะก็คือเป็นการดำเนินเรื่องแบบเข้มข้นแบบถึงใจประเด็นทุกประเด็นมันจะถูกสอดแทรกอยู่ในเรื่องราวต่างๆนานามากมายและเรื่องราวนี้ภาพยนตร์นี้มันอาจจะมีการพลิกผันอีกทุกเสี้ยววินาทีที่ถูกซ่อนอยู่ ซ่อนเงื่อนงำปมบางอย่างที่มันถูกซ่อนอยู่แบบชาญฉลาดเลยคุณผู้ชมและที่สำคัญไปมากกว่านั้นเขาทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมันค่อนข้างกลมกลืนและ smooth กันมากนักแสดงแต่ละคนเนี่ยนะฮะเขาก็จะมีปริศนาเรื่องราวความในใจของตัวเองด้วยรวมไปถึงภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะได้ผู้กำกับคนเก่งนะเขาซุ่มมาประมาณ 5 ปีเต็มๆกับภาพยนตร์เรื่องนี้นั่นคือคุณเป้อารักษ์นั่นเองนะฮะก็เป็นผู้กำกับด้วย และคุณเป้อารักษ์ก็เขียนบทด้วย ใช้เวลาประมาณ 5 ปีเต็มๆ ในการที่จะทำภาพยนตร์เรื่องนี้และภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ The Stone พระแท้คนเก๊เนี่ยจะเป็นภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องที่กวาดรายได้แบบถล่มทลายเล็กซี่ตั้งเป้าไว้ณตอนนี้นะ100 ล้าน แต่ในอนาคตไม่แน่ค่ะ มีหลายๆคนบอกเล็กซี่เช่นกันว่า เรื่องนี้อย่างต่ำๆนะอาจจะไปแตะถึง 500 ล้านหรือเปล่านะ ก็เอาว่ากันไปแล้วกันคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมได้เข้าไปดูหนังไทยเรื่องนี้แล้วหรือยัง The Stone พระแท้คนเก๊นะฮะมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง ชอบภาพยนตร์เรื่องนี้อย่างไร มุมมองของภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นอย่างไรบ้างอะลองคอมเมนต์มาในโซเชียลของเราได้นะ ทุกแพลตฟอร์ม mayahotnews ค่ะ อยากให้ผู้ชมไปดูหนังไทย อุดหนุนหนังไทย ตีตั๋ว ดูหนังที่เรารู้สึกชอบและรู้สึกรัก ขอนำเสนออีกหนึ่งภาพยนตร์ค่ะ The Stone พระแท้คนเก๊นะส่วนจะเก๊อย่างไรอะไปติดตามได้ในโรงภาพยนตร์ทุกโรงภาพยนตร์ณตอนนี้เลยนะคะ